สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันอังคารที่ 23 กรกฎาคมนะครับ 2567 นะครับตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วดัชนีที่ 1,301.54 จุดนะครับลดลง 15.60 จุดนะครับคิดเป็น 1.18% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 40,317.82 ล้านบาทนะต้องบอกเลยว่าวันนี้ลงไปลึกแตะ 1,300 จุดต้องบอกเลยว่า ดูแล้วนักลงทุนคงจะมองตลาดหุ้นไทยยามนี้ต้องบอกว่ามองขาลงนะมากกว่าขาขึ้นถ้าขาจะขึ้นคือขาไก่หน้าผากนั่นเองนะตรงจุดนี้นะเรื่องราวของทิศทางสภาพหุ้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยคุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนสักครู่ครับ คุณกรภัทรได้ติดภารกิจนะครับต้องบอกเลยว่าตลาดหุ้นต้องบอกว่าดูโดยอาการน่าเป็นห่วงนะต้องดูสะท้อนได้จากตัวหุ้น Market Cap ใหญ่หลายๆตัวนะยังมีแรงขายออกมาอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะมี Market Cap นะตัวใหญ่อื่นจะมาแบบว่าพยายาม พยุงพยายามประคองตลาดหุ้นแต่ดูเหมือนหุ้น Market Cap ที่มีอิทธิพลต่อตลาดหุ้นต่อการคำนวณดัชนีต้องบอกว่า ปรับตัวลดลงนะครับมากกว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับต้องบอกเลยว่าแนวโน้มนะในส่วนของขาลงจะไปอยู่ตรงจุดไหนนะต่ำหลังจากที่ต่ำกว่า 1,300 จะอยู่ตรงจุดไหนผมว่าขึ้นอยู่กับ มุมมองของนักลงทุนและก็ความเชื่อมั่น ของนักลงทุนนะถ้าเกิดนักลงทุนไม่ขาดความเชื่อมั่นนะครับไม่มีความศรัทธาต่อตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่าโอกาสที่จะ ลงลึกสุดใจก็มีเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะซึ่งตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ผมเชื่อนักลงทุนคงอยากจะ ถือเงินสดนะในมือเนี่ยเอาไว้ให้มากที่สุดมากกว่าที่จะถือครองหุ้นต้องบอกเลยว่า มุมมองของ investor นะแต่ละท่านนะต้องบอกเลยว่าก็เป็นอะไรที่มีความหลากหลายนะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจนะครับหรือว่าดุลพินิจนะต่อการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูมาถึงช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นหลายๆตัวนะครับมีความน่าสนใจนะเริ่มจาก ตัวแรกนั่นคือตัวของ BTS นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 4บาท40สตางค์เพิ่มขึ้น28สตางค์คิดเป็น 6.80% นะครับส่วนตัวที่2นะครับ KTB หรือแบงก์กรุงไทยนั่นเองวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 17บาท90สตางค์เพิ่มขึ้น80สตางค์คิดเป็น 4.68% ส่วนตัวที่3นะครับ Masterpiece นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่50บาท75สตางค์นะครับลดลง2บาท50สตางค์คิดเป็น 4.69% และตัวที่4นะครับ J-Park นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่6บาท35สตางค์เพิ่มขึ้น20สตางค์คิดเป็น 3.25% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนสนใจนะครับจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรในวันพรุ่งนี้อย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ4หุ้นสุดสวิงนะครับในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ Liberator จำกัดนะครับวันนี้แนะนำมา2ตัวตัวแรกนั่นคือตัวของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์หรือว่า BH นั่นเองนะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าแข็งกว่าตลาดนะครับให้แนวรับที่245 บาทแนวรับไปที่238 บาทแนวต้านอยู่ที่255 บาทแนวต้านถัดไปที่265 บาทวันนี้ราคาหุ้นของ BH หรือว่าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ปิดที่247 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของสปานะครับหรือว่า SPA นั่นเองรูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่าฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่6.50 บาทแนวรับไปที่6บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่7บาท25สตางค์ต้านถัดไปที่8บาทวันนี้ราคาหุ้นของสปาปิดที่6บาท90สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น20สตางค์คิดเป็น 2.99% ครับนี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย HOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม